สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ ครับพี่น้องบรรยากาศเศร้าๆวันเสาร์ที่สิบแปดนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่หลายๆคนตั้งตารอ บางคนก็ว่ามื้อใดเนาะสิฮอดวันที่สิบแปดจักเทื่อพุ่นนะ เอาคือจังเห็นเขาตั้งตารอตั้งแต่วันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งคือได้มาตั้งตารอวันที่สิบแปดเพิ่นตั้งตารอหยังน้อพี่น้องมื้อนี้ครับพี่น้องเก้านาฬิกาครับเตรียมพบกับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเนาะครับเนาะกลอนลำใหม่ล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้องเป็นกลอนลำเอิ้นฮักนางเอกน้อยครับทางช่องลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเป็นช่องเพลงของค่ายสาวน้อยเพชรแพงเพิ่นเนาะครับพี่น้องเนาะครับไปฝากติดตามครับเก้านาฬิการอเตรียมชมแชร์เชียร์คอมเมนต์เข้าไปหลายๆครับกดไลค์กดแชร์เข้าไปหลายๆครับให้ไอเพลงใหม่ล่าสุดศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งลงสนามแล้วครับพี่น้องผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยครับก็คือเป็นเพลงที่เป็นกลอนลำเนาะครับอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์แต่งไอ้คือว่าคือว่าไอ้เป็นผลงานเพลงที่น่าติดตามยังครับพี่น้องได้ฟังแล้วติดหูนะครับพี่น้องลมกำลังหนาวพอดีเลยลมก็กำลังสิเวิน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 นะครับพี่น้องมาแล้วมื้อนี้สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแม่นบ่พี่น้องถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งได้ครับอยู่ที่ศรีสะเกษโตโยต้าศรีสะเกษครับสำนักงานบริษัทใหญ่นะครับพี่น้องศูนย์โตโยต้าศรีสะเกษครับรอแล้วก็เช้านี้ครับทางไอ้บอสโจแล้วก็ทีมงานเพิ่นบางส่วนเนาะครับเพิ่นก็จะได้มาเตรียมไอ้ดันเพลงอยู่ที่นี่ครับอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเตรียมดันเพลงทีมงานบอสโจทีมงานไอ้เสียนนท์แล้วก็พ่อฮักแม่ฮักบางส่วนนะครับพร้อมกันที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพื่อที่จะไอ้ดันเพลงเก้านาฬิกาเอิ้นฮักนางเอกน้อยครับเวลาเก้านาฬิกานะพี่น้อง แล้วก็แม่หน่อย พ่ออาชิตาแล้วก็ประวันไปตลาดมาครับ เพิ่งไปมาเมื่อกี้ครับเพิ่งมาหอดบ่าวโทนกะเก็บนั่นเก็บนี่แล้วก็ดังไฟถาครับ ดังไฟถาเพิ่นมาหอดพอดีพี่น้องก็เลยได้ออกมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมบรรยากาศเช้าๆอากาศเย็นๆแต่มื้อนี้บ่ลมปานใดครับ มื้อวานลมแห้ง แต่มื้อนี้ลมเริ่มนิ่งขึ้นแต่ว่าอากาศเย็นครับพี่น้อง อย่าลมเถาะ ลมแล้วมันบ่เป็นตาอยู่ครับ เย็นซื่อๆก็พอนะพี่น้องถ้าลมแล้วมันบ่เป็นตาอยู่บ่แม่นหยังดอก นี่ครับ เมื่อคืนนอนเย็นจ่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยตุ่มผ้าห่มจังใดก็บ่อุ่น บ้านพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นจังไดแหน่ครับทางบ้านทาง ไอ้ที่ทำงานอากาศเย็นบ่น้อ ทางภาคใต้ฝนตกทางภาคเหนือแผ่นดินไหว ทางภาคกลางร้อนทางภาคอีสานหนาว <laughs> สี่ สี่ภูมิภาคสี่เหตุการณ์ครับพี่น้องสี่สี่ภูมิภาคสี่สภาพอากาศนะครับ นี่โดโดบ่ฮู้ร้อนฮู้หนาวดอกพี่น้องเล่นอย่างเดียวช่วงนี้ร่างกายกำลังแข็งแรงครับ กำลังเต็มหนุ่ม หนึ่งปี กำลังเต็มหนุ่มครับพี่น้อง บรรยากาศครับเศร้าๆถ่ายทอดบรรยากาศเช้าให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ตื่นเช้า มาจิบกาแฟเตรียมดันเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยเนาะครับเนาะ อ่ะชมแชร์เชียร์ช่วยกันครับ มันสิสมกับการรอคอยหรือบ่ รอ ผลงานเพลงเต็มครับ ปล่อยทีเซอร์ออกมาหลายคนก็บอกว่าป๊าดติดหูติดตาขนาดเลย เวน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  เข้ากับบรรยากาศลมหนาวพอดีพี่น้องลมเวนเวนนะครับ นี่ครับ สำหรับมื้อคืนผลงานใส่เบ็ดมันหนาวครับพี่น้อง ปลากับพ่อปลาเขียดกับพ่อเขียดจักไปใส่มาใส่บ่เห็นพออย่างพอแนว มิดอิ่มสิมเงียบมิดจีรีครับ อากาศเย็นครับ ต้องรอให้อากาศไอแดดออกมานี่ครับ น่าจะใส่ได้แต่ว่าบ่าวโทนว่าสิงดงดจับสองมือพอได้อยู่หาโต้นี่แหละครับ เมื่อวาน ได้หาโต้ แต่ว่า ไอ้ สิงดก่อนครับมันลึงมันลึงเหยื่อปลาเข็งแล้ว สิงดเว้นไว้ก่อนสิเอาหาเหยื่อปลอมมาตีนะครับพี่น้อง สิเอาออกเรื่อยๆแล้วครับ เอาออกเอาออกเรื่อยๆ เห็นไฟแล้วก็คิดฮอด อีปูเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไฟฮ้อนๆแล้วคิดฮอดอีปูว่ะ มาเด้อมาผิงไฟนำกัน อุ่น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  อุ่น มาผิงไฟนำกันเด้อ
เจ้าลิ้วไปลักไปย่าง
นี่แหละครับ ตั้งไฟติดแล้ว เนื้อสีย่างครับย่างเนื้อย่างเสือย่างเนื้อริ้ว เฮ็ดกับข้าวเตรียมถ่าครับทีมงาน บอดโจทีมงานเสียนนท์เนาะครับเนาะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่าเมื่อคืนมีการแสดงอยู่ที่สังขะสุรินทร์ครับมื้อนี้อยู่ที่ ตำบลสาวแหครับ ไอ้ หนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ไปให้กำลังใจกันได้ครับรอบบ่ายให้กำลังใจอยู่ที่โตโยต้าศรีสะเกษครับ รอบค่ำไปต่อกันที่สาวแหหนองฮี ร้อยเอ็ดครับพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวสิได้เตรียม เมนูอาหารต่อเลยครับ เช้านี้อากาศเย็นเย็นพี่น้อง ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสององศาโดยประมาณครับ เย็นเย็นเย็นเสมอว่านเย็นเย็นกว่าเมื่อวานแต่เมื่อวานมันลมนะครับมันก็เลยเย็น แต่มื้อนี้บ่มีลมแต่ก็เย็นคือเก่าครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับพี่น้องฝากเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อครับฝากช่องไหมเป้าวัน ป่ามก คนหากินหมานครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ